ชื่อว่าพระไพโรจน์ ปัญญาวชิโรสำหรับประวัติส่วนขององค์พระเจ้าตนหลวง หรือว่าพระเจ้าหลีกเคราะห์ก็คือสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า โดยพระศิริราชวังโสเถระพญาจอมแล้วก็ปู่เรือนมูล
ค่ะ
หน้าตักกว้างประมาณ เก้า เมตร สูงประมาณ เจ็ด เมตรครึ่ง
อืม
สำหรับ พระนามของท่านก็คือพระเจ้าหลีเคราะห์หรือว่าพระเจ้าหลีเคราะห์ซึ่งเป็นภาษาเหนือ แต่ด้วยรูปลักษณะที่มีลักษณะใหญ่ ก็เลยมีศรัทธาชาวบ้านเรียกว่าพระเจ้าตนหลวง
อืม
ตนก็แปลว่าองค์หลวงก็แปลว่าใหญ่ก็คือพระพุทธรูปที่มีลักษณะใหญ่ แล้วต่อมาวัดเนี้ยถูกทิ้งร้าง วัดนี้ถูกทิ้งร้าง ก็เลยมีช้างป่า มาลื้อกินเถาวัลย์ที่พันขึ้นรอบองค์พระจนทำให้พระเศียรเนี่ยหักลง
ค่ะ
มีการชำรุชำรุดประมาณช่วงของพระอุระหรือว่าอก หลังจากนั้นพระครูอินทรัตนคุณเจ้าวาดอดีตเจ้าวาดวัดไหลแก้วก็มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดก็ได้รับการอนุเคราะห์จากการท่าเรือแห่งประเทศไทย
อืม
ในการปิดทอง
ค่ะ
นี่ก็คือประวัติคร่าวๆของท่าน
ประวัติคร่าวๆของท่านแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านแถวนี้เข้ามากราบสักการะขอพรนี่ส่วนใหญ่เขาเชื่อถือในแง่ไหนอะคะ
ในเรื่องของการหลีกเคราะห์
อืมหลีกเคราะห์
ในเรื่องอภินิหารเกี่ยวกับการให้โชคให้ลาภเนี่ยไม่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 มีแต่จะเป็นเรื่องของการหลีกเคราะห์คนที่ไม่สบายใจหรือว่าคนที่ประสบเหตุ
อืม อืม
ข้อกรรมอะไรต่างๆโดนกล่าวช้อ
อืม
มีคดีความในฐานะที่ตัวเองโดนกล่าวหานะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่กระทำแล้วผิดแล้ว
อ่าแล้วจะมาผิดแล้วก็จะมาเลี่ยงผิดเราไม่ได้เนี่ยค่ะ
อ่า อ่าไม่ได้แต่ส่วนมากคนที่อ่าประสบเคราะห์กรรมโดนกระทำเนี่ย
ค่ะ
ต่างๆก็จะหลุดพ้นเท่าที่อาตมาสัมผัสได้มีคนเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อ่าแต่เรื่องของอ่าโชคลาภอะไรต่างๆเรื่องเหนือธรรมชาติส่วนต่างๆนะอ่าไม่ปรากฏ
อ่า ไม่ปรากฏนะคะ
ไม่ปรากฏแต่ปรากฏสำหรับคนที่ประสบเคราะห์กรรมบางครั้งก็จะเห็น อ่าหลายๆท่านหลายๆท่านที่มานั่งสมาธิ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีอ่าประเภทการการขอเลื่อนยศอะไรต่างๆที่ที่ที่เห็นนะ
ที่ ที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรม
อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนหลวงปู่ท่านพระครูสุนทรธรรมานุรักษ์อ่าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ที่นี่จัดเป็นสถานปฏิบัติธรรมแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเบนไปในท่านของโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ด้วย อ่า อ๋อเป็นเฉพาะโรงเรียนสามเณรพระภิกษุเท่านั้น
อ่าโรงเรียนสามเณรตอนนี้ก็มีสามเณรอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรูป
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่มาจากในภาคเหนือทั้งทั้งหมด
อ่าส่วนมากส่วนใหญ่จะเป็นสามเณรที่อยู่ภาคเหนือเป็นสามเณรที่มีฐานะยากจนอะไรต่างๆ
และตำอ่าประวัติตำนานอ่านางแก้วอะค่ะ
นางแก้วนี่จะเป็นอ่าตำนานที่เป็นเรื่องเล่าขาน